มึง กูปวดท้องว่ะ
มึงอย่าทำตัวปวดท้องตอนนี้ดิ
คนจะป่วยมันห้ามกันได้เหรอวะ
ทำไมพวกมันยังไม่ลงมาอีกวะ
เออ นั่นดิ
งั้นลงไปหายากินกัน ไป
ยังไม่ลงจากรถได้ปะวะ
ไม่ได้ เร็วพวกนั้นลงจากรถกันหมดแล้วกูหิวแล้วด้วย ข้างบนบ้านเนี่ยเตรียมของกินไว้เยอะอยู่
งั้น กูขอรวบรวมลมปราณแป๊บ
มึงจะเดินไปเองหรือจะให้กูอุ้มลงไป
ลงแล้วลงแล้ว กูลำบากใจ เหมือนกูถูกบังคับขู่เข็นให้ลงสนามไงไม่รู้เลย มึงเข้าใจไหม ว่ากูโคตรไม่พร้อมอ่ะ
พ่อสวัสดีครับเจ้าหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสิบสวัสดีครับเจ้าน่าน ผมเฉินไนนะครับ ตัวจริงพ่อสิบก็หล่อ เจ้าน่านก็ ดูดีกว่าที่ไอเล่าไว้เยอะเลยครับ
เราก็ฟังเรื่องของไนมาเยอะเหมือนกัน ดูไกลๆ คล้ายเราจริงๆด้วย
ผมบอกเจ้าแล้วว่าคล้าย เป็นไงครับ คนนี้โอเคไหม
ถ้าไอรักไอชอบอ่ะ เราก็ไม่ว่าอะไรหรอก ว่าแต่หิวกันหรือยัง เราให้ครัวเตรียมอาหารทะเลเอาไว้ให้ เห็นว่าชอบกัน ถ้าพรุ่งนี้จะต้องออกไปเที่ยวแต่เช้าอ่ะ ก็รีบไปกินซะนะ จะได้รีบเข้านอน
ครับ